โอ้
เออ คลิปเรียวกี่ได้เนาะ
เห็น เห็น
นี่คือการม้าง
นี่คือการงานรื้อครับ งานรื้อไม่ใช่งานอั๊ว โอ้ เห็นพนักงานทำงานแล้วก็รู้สึกเหนื่อยแทนครับ เราก็ไม่อยากเห็นการทำงานอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวกลับไปนอนก่อน
ทางดูอันนี้
เออ งานรื้อ
ตา
เอ๋จองทุกเพลงเลย
มันอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่เขมรเอ้ย ใช่ซีมนี่ เจาะโจลคลิปเรียวนี่
โอ้ คลิปเรียวគេក៏មានខ្មែរមើលដែរ
เออ
ผลงานดีเด่น
ខ្មែរធ្វើការណោះ
คนเฮา คนเฮา
เอ็งยายซีมได้พูดเสียมสิ
พูดเสียม
ไม่ได้อีก เสียมได้หนึ่งหนึ่ง
อู้ จังหวะ โอ้ย ลง
จักรยานนะเนาะ
เห็นไอ้นิกทำงานก็อุ่นใจแล้ว
ไอ้นิกหน่อยดิ ไอ้นิกทำงานอยู่เนี่ย
ครับ เดี๋ยวให้เขาโซเชียลก็เห็นหน่อย
โซเชียลเห็นหน้าไอ้นิกหน่อยดิ
เห็นแต่ตอนมันนอน
เออ ตอนนอนเห็นทุกวันแล้ว
เออ ไอ้ตอนทำงานเห็นบ้าง
มาตัดทางเหล็กเลย ไอ้นอนเหนื่อยจะตาย ตัดค่าแรงกันอีก
เออ ไอ้นอนเหนื่อยพอแรงแล้วยังตัดค่าแรงอีก
เอาตกลงไปข้างล่าง
มีอะไรช่วยไหมครับช่าง
เออ ช่วยถ่ายรูปให้หน่อย
เหลืออีกอันหนึ่ง
รอไปอีก 10 วันหนู
เดี๋ยวนี้ก็มา เขาจะไปหันตุ๊กตาหนู
นี่เลิกแจ้งจ่าใช่ ฮะ เตือนแต่เนาะ
เตือนแต่แรกจะต้องเตือน
เตือนแต่เพลเวียนี่
เตือนแต่เครื่องสั้น เรื่องเจออยู่นี่
ไปด้วย
เครื่องนี้
ไม่ต้องถอด สวิตช์ไม่ได้เปิด
เนี่ยสายน้ำมัน สายลมเนี่ยถอดออกด้วย
ลมโชยมา พาอุราหวันว่าเอาไว้นั่นไว้หน่อย สีเหลืองนี่ สายนี่ ถอดแล้วใช่ไหม
บุกเขาเราบรึบๆ ไปบุกเขา
สายหมด
สายนี้ไม่ถอดหรอ สองสายเนี่ย
ถอด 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 สายลมถอดออกมา ดึงออกมา
ให้เวลา 10 วัน
ดึงเลยตัวนั้นน่ะ
อันนี้มันอยู่ในเครื่องอยู่แล้วตัวนี้
วันไหนจะออนไว้นะ เออ ดึงออกมาได้ ดึงมา ไม่มีกุญแจนั่นหรอก ไม่ได้ตัดเลยเห็นไหม ไอ้ คัตเตอร์เราหายไปไหนวะสีเหลือง
แตกแล้วนะ
อายุตีนาว
ต้องตัดเลย
เป็นกำลังใจ
อืม รู้จักไอ้นิดน้อยไว้นั่น
อันนี้ใส่น้ำมัน
แต่น้ำมันก็ต้องเอาออก ก็ไว้ที่อื่นนู่นที่เสียไว้ในรูนั่นน่ะ
รื้อเครื่องเลยไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาช่างนิกอ่ะ ช่างนิกธรรมดาที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวมือดึงก่อนดิค่อยหนีบดึงดูก่อนดิ
เดี๋ยวถ่ายออกมาไม่สวย เอายังไงดีอ่ะดึงนี่เลยนี่เลย เอาทางนี้ดึงนี่เลย
ทางไหนก็ได้มั้ง ผ้าใบมีไหมผ้าใบ
เป็นสายลมเฉยๆไม่ได้หรอก เอาไว้ดี
แมคโครมาเลยแมคโครมาเลย
ๆไหน
หมดแล้วเหลือแต่เกาะเกี่ยวแล้วก็บีดขึ้นเลย หนักเท่าไหร่หนักตันหนึ่งได้ไหมเนี่ยเครื่องเนี่ย ไม่ถึงกับ800 โล
ต้องไปขายให้ได้เงิน
ฝนก็มาแล้ว
อ๋อไม่เอาจะเวียปักลิง